กลับมาแล้วนะคะอยู่กับนิตยสารทีวีพูค่ะ
กลับมาแล้วค่ะ ค่ะ รู้เรื่องรู้ดีทีวีพูค่ะ ก็หน้าปกนะคะ
นะคะ
กับน้องขวัญของเรานั่นเองค่ะ
น้องขวัญอุสามณีนะปกนี้ฉ่ำมากนะคะอ่ะกลับมาเมาส์กันต่อในช่วงนี้
ใช่ ค่ะ
หลายๆคนช่วงนี้เป็นช่วงเซ็ก
อืม
หลายๆคนอยากทราบแล้วพี่ออฟเพราะอะไรรู้ไหมคะ เข้า Camfrog ทีไรเรื่องเซ็กมานานเพราะหนูพูดในรายการบ่อยว่า คนเราเนี่ยประเทศไทยใช่ไหมคะประเทศไทยเป็นประเทศที่เข้าเล่น
อืม
Camfrog โปรแกรม Camfrog มากที่สุด
อื
แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เข้าไป
ม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เน้นเรื่องเซ็ก
อ่าฮะ
จริงไหมคะในฐานะที่พี่ออฟมีห้อง
ก็คือว่าเรื่องเซ็กเป็นอันดับหนึ่ง
Camfrog เป็นของตัวเอง Camfrog ใช่ไหมเพราะหนูเองเพราะตัวตัวตัวเองคือไม่เล่นเลยไง
แคมฟรอก
นึกว่าเล่นบ่อยค่ะ
ไม่ทราบเปิ้ลเล่นบ่อยเหรอ
ไม่นึกว่าพี่อนาเล่นบ่อย
หนูก็ไปโชว์ไปอะไรใน Camfrog น่าเกลียดนะ
แอนนาเคยเป็นดีเจ
อาถามนิดอุ้ยแรง เมา
เออ
นะคะอ่ะเดี๋ยวอยู่วันนี้มีน้องๆด้วยที่แบบว่าเป็นทีมงาน
เป็นโอพีในห้อง
อพีแล้วก็วันก่อนได้ไปทำบุญทำอะไรกุศลมาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปด้วยไปด้วย
ตายไม่น่าเชื่อนะเป็นกระเทยแล้วใจบุญนะอ่ะแนะนำตัวก่อนดีกว่าชื่ออะไรกันบ้าง
สวัสดีค่ะ น้องเฟียสค่ะ อัศจรรย์วีพรหมอักษรค่ะ
ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเอมมี่ค่ะ
เอมมี่รัชดาหรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะอันนี้อย่าอย่าไปขึ้นคอนโดใครนะหนูนะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะครีมค่ะ
น้องครีมนะคะน้องครีมนี่ข่าวเหมือนกันเนาะ
อ่า
อ่าลูกสาวพี่ออฟค่ะ
ทานกูต้าเหรอคะ
กัดเขาอีก
ลูกสาวพี่ออฟค่ะ
เอ้ยล้อเล่นล้อเล่นนะคะอ่ะต่อเมาส์ต่อ อะไรอ่ะ ชอบช่วงของน้องอะไรอ่ะ เมื่อกี้ที่ส่งข้อความมา ถามนิดนึง ในฐานะที่เราเหล่านี้เป็นคนที่อยู่ในห้อง Camfrog โดยตรง เกี่ยวกับเรื่องเซ็กโดยตรงจริงหรือเปล่า ห้อง Camfrog เนี่ยคือส่วนใหญ่จัดมาเพื่อเรื่องเซ็กมา
อ่ะลองถามพวกเขาเพราะว่าพี่ออฟมีนโยบายไว้เลยว่า
อ่าถามถามก่อนถามก่อนหนูหนูเข้าใจพี่ออฟ
ห้ามเด็ดขาด
เราเราต้องเข้าใจว่า
แหม
Camfrog คืออะไรก่อน
เออ
Camfrog คือโปรแกรมชนิดหนึ่งที่นำโปรแกรมสองโปรแกรมมารวมกัน
นี่หนูไม่ต้องเป็นวิชาการมากคนทางบ้านไม่รู้จัก
อ่าใช่แล้วให้ให้ง่ายต่อการที่เราจะเอามาแชทกันเท่านั้นเองทีนี้เนี่ยเมื่อมันง่ายอ่าใช่เพราะเนี่ยพอมันง่ายขึ้นเนี่ยคนเราก็นำมาใช้ในทางที่ผิดเท่านั้นเอง
ค่ะคือเห็นหน้าเห็นตากันแล้วก็แชทกันได้ อืมนี่ศัลยกรรมหรือเปล่าคะเนี่ย
ทำ
เอาไม่นะเอาผ่านไปก่อน อ่ะคุณน้องมากน้องอะไรนะคะ น้องเอมมี่
เอมมี่เอมมี่
เอมมี่ค่ะ
เอมมี่ถามนิดนึงว่า Camfrog กับเซ็กเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหม
จริงๆแล้วมันอยู่ที่
หนูต้องยอมรับมาพูดตรงหนูห้ามกลัวพี่ออฟว่า หนูเคยโชว์เคยอะไรหนูก็ต้องพูดมาเลยเร็ว
<laughs> เอายกตัวอย่างเอมมี่ตัวเอมมี่เองเองละกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่เป็นเป็นเป็นอยู่ในวัยทำงาน แล้วก็ต้องการเพื่อน
ไว้ทำงานหรือไว้ทองคะ
โอ้ยทำงาน
เอาไว้ทำงาน
ค่ะ วัยทองแป๊บหนึ่งก็ได้
ค่ะ
<laughs> ก็ก็คือแบบเอิ่มหาเพื่อนแล้วก็รู้สึกว่าเรามาเจอห้อง
ค่ะ
Miss Lady Boy ที่เรารู้สึกเรารู้สึกตั้งแต่ตอนเราเด็กๆอายุน้อยๆเป็นน้องๆกระเทยรุ่นกระเตาะเราก็รู้จักเว็บไซต์นี้มานานแล้วก็ชื่นชมพี่ออฟมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เป็นเหมือนกับบุพเพหรือเปล่าที่ต้องมา
นี่เด็กเหรอเนี่ยพี่ออฟ
ที่ต้องที่ต้องมา
เล่ามาไม่น่าเชื่อว่าเป็นเด็กเลยนะเนี่ย
ที่ต้องมาเจอพี่ออฟอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกรู้สึกว่าเป็นสังคม
ค่ะ นี่เอาเข้าเรื่องเลย ตกลงจริงหรือเปล่าเรื่องเซ็กกับห้อง Camfrog นี่จริงไหม
มันอยู่ที่
อย่าอ้อมอย่าอ้อม
ความต้องการของแต่ละบุคคลมากกว่าค่ะ
อยู่ที่ว่าใครเข้ามาแล้วต้องการแบบไหนใช่ไหมคะ
ผู้ชายมันก็เข้ามาจะมาที่นี่กระเทยแหละ
ใช่ค่ะ
คือผู้ชายเข้ามา
เนาะใช่ไหม
ใช่
ส่วนใหญ่เขาจะมาดูกระเทยก็ให้กระเทยโชว์ จริงไหม
มาหลอกล่อไปอะไรอย่างนี้
อ่ะพี่ออฟเรื่องถามนิดนึง เดี๋ยวย้อนกลับมาก่อน แล้วเวลาเราถ้าเกิดเราโชว์ลามกอนาจารนี้เราไม่โดนแบนหรือโดนอะไรหรอ
คือพี่จะห้ามเด็ดขาดไงอย่างน้อยคือโดนพี่ด่าเนี่ยก็คือแบบว่าแย่แล้ว
คือห้ามเด็ดขาดว่าห้ามมี
มีศัพท์ในห้องเรียกว่าไฟ
ไฟไหม้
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 ห้ามโชว์ลามกอนาจาร
ห้ามส่องส่วนอื่นที่ไม่ใช่ใบหน้าเพราะห้องเราอยู่ในโซน general
อ๋อ
general general คือทั่วไป
ใช่ค่ะ
มันจะมี สิบแปดบวกด้วยใช่ไหม
สิบแปดบวก
ใช่
ตรงจุดนี้หนูอยากเข้ามากแต่หนูเข้าไม่ได้
ด้วย อ่ะ
อ่ะต่อค่ะคุณน้องครีม
น้องครีม
อ่าสำหรับครีมนะคะก็ทำงาน
ชอบตรงแอปเสียงนี่แหละนะ
ไม่ได้แอปเสียงจริงอ่ะ
อันนี้คือเสียงจริงนะคะ
แม่ให้มาแต่เสียงไม่ให้หน้า
โอ้ยแต่หน้าสวยหน้าสวยหน้าดูเป็นนางงามฟิลิปปินส์
ก็คือ ก็คือว่า ในส่วนของ Camfrog อะ
ค่ะ
เป็นโปรในความรู้สึกครีมนะคะมันคือโปรแกรมที่อ่าให้สำหรับเพื่อนทุกมุมโลกมาคุยกัน
อืม
แชร์ความรู้สึกแชร์อย่างห้อง
ค่ะ
Miss Lady Boy เนี่ยอย่างบางครั้งเพลงเนี้ยเราเคยได้ยิน ตอนเด็กๆถามพี่ออฟปุ๊บพี่ออฟคะเพลงนี้ที่ร้องว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้คือเพลงอะไร
ค่ะ
มันคือการแชร์ว่าเออเพลงนี้นะเพลงนี้นะคือแล้วเราก็ได้รู้จักเพื่อนๆหลายๆคนนะคะก็รู้สึกดีที่มี Camfrog นะคะ
ค่ะ นะคะก็ก็คือส่วนหนึ่งก็คือจะบอกว่าห้องนี้เป็นห้องที่สำหรับสาวเพศสอง
ห้องสีขาวห้องสี
หาเพื่อนหา
เหมือนกับมันห้อง
ขาว
เพื่อน
สาวเพศสองมาเจอกับผู้ชาย
อืม
ถามหน่อย
ใช่หาเพื่อนหาแฟนหา
พอไม่ใช่เรื่องเซ็งแล้วเป็นเรื่องความรักหรือเปล่า
ก็มีนะบางคนก็มีความรักมีแฟนซื้อซื้อบ้านให้กันไปอยู่ด้วยกันก็มีมาแล้วค่ะ
ปลูกต้นรัก
จากการพบเจอในห้อง Camfrog ก็หรอ
ถูกต้องค่ะ
ซื้อบ้านให้กันเหรอพี่ออฟ
ย้ายไปอยู่ด้วยกันไปซื้อบ้านอยู่เป็นเรือนหอด้วยกัน
เดี๋ยว ขอขอสาวไปหน่อยนึงกระเทยสวยไหม
ก็ไม่ได้สวยมากขนาดระดับน้องปอยอะไรเงี้ย
แล้วผู้ชายคือใคร
ผู้ชายก็คือผู้ชาย
ชาวต่างชาติ
คนไทยนี่แหละค่ะ
คนไทยเหรอ
นี่เขาก็มีล่าสุดเศรษฐีราชบุร
อุ้ยแรง กีลายเป็นเว็บไซต์สื่อรักไปแล้วนะ
ใช่เราอยากให้คนที่แบบว่าอยากมีความรักกันอยากมีแฟนที่ไม่ได้เน้นเรื่องเซ็กซ์ซึ่งบางทีเราห้ามไม่ได้เรื่องเซ็กซ์นะ
นึกว่าเว็บหาคู่
อืม
เพราะว่าทุกที่มันมีอยู่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
เว็บอื่นยังมีเลยทีนี้เราอยากให้คนอย่างเป็นนางโชว์ไปอยู่ เกาหลีไปอยู่ไต้หวันอุ้ยเหงาอยากคิดถึงเพื่อนเมืองไทยก็มาเจอมาคุยกันได้
อืม
ก็เข้ากันมาได้ค่ะรับรองว่าห้องนี้สีขาวฝากถึงกระทรวง ไอ ซี ที ด้วยนะคะดิฉันดูแลห้องอย่างดีค่ะ
อ่ะถามพี่ออฟอีกหน่อยแล้วอย่างเงี้ยพี่ออฟสมมติว่าอย่าง Camfrog เนี่ยห้องเราเป็นสีขาวอย่างนี้ใช่ไหมคะอยากถามต่อไปอีกว่าถ้าเกิดมีใครมาโชว์ลามกอนาจารหรืออะไรแบบเงี้ยเรามีวิธีไงกับเขา
เตะออกเลยไหมคะ
พวกนี้จะเป็นคนใช่แต่ออกจากกันพวกนี้จะเป็นคน
เขาจะมีคำสั่งที่ใช้ในการขังคือตัดตัดต่อการ
ตัดการสนทนา
การ
ตัดการติดต่อ
ตัดการ
สนทนา
สื่อสารนี้
สนทนาใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็แบนแล้วก็แบนทิ้งออกไป
แล้วมีเยอะไหมที่เข้ามาเพื่อจะจับโชว์อะไรอย่างเงี้ย
เยอะ
เยอะ
ก็
ค่ะก็
ค่ะ
มีค่ะ
ดูกันตาฉ่ำ
แล้วทำไมไม่ปล่อยเขาโชว์ไปล่ะหนูได้เข้าไปดูด้วย
แล้ว
<laughs> ไม่ได้ค่ะเพราะเราต้องเคารพกฎ
ไม่ได้ค่ะ
ใช่
เป็น policy ของห้อง
นะ
ใช
ก็คือต้องแบบว่า
่
policy คืออะไรอะไม่ค่อยรู้จัก
เป็นกฎ
เอากฎเกณฑ์
อืม
โอ้ยตายแล้วภาษาอังกฤษไงไม่ค่อยรู้เรื่อง
miss lady boy dot com นะคะใช่ worldwide
ก็ต้องขอบคุณ โอพี ทุกคนนะคะที่ที่ช่วยดูแลห้อง
โอพี owner อะไรเงี้ยเหรอ
owner คือพวกตัวแดง
owner คือคน
คนที่ใหญ่สุดในห้องอะ
ก็มีประมาณหกคนอะไรเงี้ย
อ่ะ ก่อนหน้านี้หนูจำได้ว่าอย่าง Camfrog เนี่ยเป็นอะไรที่ฮิตมากในหมู่วัยรุ่น หมู่เด็กทั่วไปพี่ออฟต้องยอมรับมาโดยตรงว่าคนที่เข้ามาส่วนใหญ่เขามีจุดมุ่งหมายอะไรกัน
แน่นอนเข้ามาห้องกระเทยเขาอยากรู้จักกระเทยไม่รู้จะในแง่มุมเซ็กความรักอยากมีเพื่อนกระเทยอยากมีแฟนมันมีอยู่แล้ว
อืม
คืออยากจะมาเจอเพื่อนใหม่ในห้อง
แม้แต่จะมาปล้นทรัพย์เป็น และยกขยงหกโมงเช้ากันก็มี
มีด้วยเหรอพี่ออฟ
หลอกหลอก
เคยมีไหมที่แบบว่าโดนปล้นจากการนัดเจอในแคมฟ็อกเนี่ย
มีค่ะ
มีมีทั้งผู้ชายแล้วก็กระเทยนี่แหละค่ะที่ไปทำ
ผู้ชายมา
ใช่ค่ะ
เขา
ปล้นกระเทยกระเทยไปปล้นเขามีหมดค่ะ
อืมไปปล้นเขาอะไรอย่างเงี้ยมี
ก็คือมี
แล้ว มีมีกรณีหนึ่งนะที่เอาที่เราแบบกระเทยช่วยกันตามหาว่ากระเทยคนนี้คือใครอยู่ที่ไหนอะไร
จับโจรเงี้ยเหรอ
จับโจร
เงี้ยจับโจรใช
ใช
อ๋อมีมีเค่ส่จับโจรด้วยเหรอ
ใช่
แล้วจับได้มะ เหมือนกระเทยไปนัดเจอผู้ชายแล้วคันนี้กระ
ยังยังลอยนวลอยู่นะ
ก็คือเราจะ
เทยไป
ไป
เอารูป
ปอกลอกเหรอ
วางยาเอา
เราก็เป็นนักสืบอันเอารูปมาอะไรอย่างเงี้ย
เอาเอา เอายาสลบทาตรงส่วนลับไว้แล้วผู้ชายก็สลบ
วิอันนี้สนใจมากมีเอามียาสลบแปะหัวนม
วันหลังเอามาคุยได้อีก
นั่นแหละ
แล้วพอผู้ชายเริ่มไปลงไปที่หัวนมปุ๊บผู้ชายหลับ
สลบ
สลบ
ได้
ทางที่ดีทุกคนควร
สลบเลย
ได้ไปหลายหมื่นกันนะ
เล่นอย่างมีสติค่ะ
อืม
เอาแล้วเราจะมีวิธีการป้องกันยังไงพี่ออฟที่ไม่เจอแบบเนี้ยแล้วผู้ชายมีทำกับเราแบบนี้มะ
เราก็ต้อง save ตัวเองอะค่ะพี่
มีค่ะ
อาถามนิดนึงเคยในอันนี้ถามแบบทั่วไปไหมอันนี้ตอบเป็นกลางได้นะเคยนะเจอผู้ชายหรือเปล่า เอาพูดมาตามตรงห้ามโกหก
เคย
เคยใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่เป็นไงบ้าง happy ไหม
ก็ happy ทั้งแฮปทั้งปี้เลยนะอืม
เขาก็นัดเจอกันปลูกสตรอเบอรี่บ้างอะไรบ้าง
ต่อไปนี้อันนี้อย่างอย่างน้องเอมมี่มั่งเคยนะเจอไหมคะ
เอมมี่เคยค่ะ
ผู้ชาย happy หรือว่าเรา happy
ทั้งสองฝ่ายค่ะแต่ว่าแต่ว่าคือมันมันอยู่ที่ว่าคือเราเราอยู่ที่การวางตัวของเราด้วยว่าเราวางตัวยังไงแล้วก็มันจะเป็นการสกรีนคนที่เข้ามาเข้ามาใกล้
อุ้ยแรง
ใช่
ชิดกับเราด้วย
อ่าถูก
ดูหนังกินข้าวเน
ใช่
ค่ะ
อะรู้จักนิสัยกันก่อน
อ่ะแล้วอย่างน้องน้องครีมล่ะเคยนะเจอผู้ชายไหม
ค่ะ
บ้างส่วนมากนัดเจอเพื่อนมากกว่าไม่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 แบ่งชายหญิง
อ่ะหนูหนูหนูพูดถูกต้องถ้าหมูหนูใช้คำว่าบ้างพี่โอเคพี่เชื่อละ
แต่อย่างเจอเพื่อนเอมมี่ก็นัดเจอนะเป็นเพื่อน่กันอะไรอย่าง
ใช
แรงเหมือนแบบมันนั่นเลยเนาะแล้วเวลาเจอถามนิดนึงเคยนะเจอเรื่องเซ็กมา
เงี้ยค่ะ
เอาพูดมาเถอะไม่เป็นไรรายการเราดับคุยได้
จะไม่ประเด็นไม่ประเด็นว่าเซ็ก ก็ดูแต่ไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่นะ
ส่วนตัวเอมมี่นะมีความรู้สึกว่าเรามีฮอร์โมนเพศหญิง
อยากให้โฟกัสเรื่องอื่นอย่าโฟกัสเรื่องเซ็กใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่า
เพราะตัวเราเองก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่เรามีความสุขกับการแต่ง
จริงเหรอ
กระเทยหลายคนเนาะเขาต้องการความรัก
ตัวเรามีความสุข แฮป
ใช่
ค่ะ
happy แค่ตรงที่ว่า มีคนยอมรับในตัวเรามีคนชื่นชมในตัวเราแค่นั้นมีความสุขแล้ว
ปัจจุบันถามก่อนว่าทำอาชีพอะไรกันบ้างอาถามนี่ก่อน
ค่ะเป็น
น้องเฟียส
เปิดธุรกิจส่วนตัวแล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษค่ะ
เป็นอาจารย์พิเศษสอนอะไรคะ
สอนวิชาการจัดดอกไม้อยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
อืม
สอนวิชาการจัดดอกไม้นะอ่ะต่อไปน้องเอมมี่
เอมมี่เป็น hair designer กับ makeup artist ค่ะ
โอ้อ่านหน้าที่การงานโอเคนะ
ค่ะ
ใช่ใช่
hair designer นะอ่ะต่อไปน้องครีมค่ะ
ค่ะ
อ่าคิมทำบริษัททัวร์ขายตั๋วเครื่องบินค่ะ
ใครตั๋วเครื่องบินโอ้การงานเขาโอ
อืม
ภาษาอังกฤษเป๊ะมาก
เคนะคะพี่ออฟ ภาษาอังกฤษอะไรได้หมดเลยใช่ไหมคะน้องครีม
ได้ค่ะ
เคยน้อยใจไหมแบบว่ามาเป็นสาวเพศสองเนี่ยแบบคนสังคมจะแบบไม่ให้โอกาสเราไม่ให้โอกาสในการทำงานไม่ให้โอกาสในการยืนหยัดเทียบเท่ากับสังคมทั่วไปอย่างเงี้ย
แอนตี้
อืมสำหรับครีมตัวครีมเองไม่นะคะเพราะว่าตั้งแต่ครีม เรียนจบมาครีมก็ได้งานเลยแล้วไม่มีใครเลือกครีมที่ครีมเป็นสาวประเภทสอง
เรียนเรียนได้เกรดเท่าไหร่คะ
อ่าเกียรตินิยมอันดับสองค่ะ
โอ้เก่งอันนี้เป็นกระเทยจำไว้นะคะผู้ชมทางบ้านค่ะเป็นสาวเพศสองเราต้องมีส่วนที่มันต้องเป็นทดแทนใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างเป็นกระเทยแล้วก็ต้องผิดแล้วอะก็ขอให้เรียนเก่งหน่อยแล้วกัน อันนี้เรียนเรียนจบอะไรมาคะ
เอมมี่เรียนทางด้านศิลปกรรมมาค่ะ
ศิลปกรรมก็เกี่ยวกับ การศิลปะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนี่ก็ศิลปกรรมการแสดงเอาถามพี่ออฟต่อกลับมาที่พี่ออฟก่อน
ใช่ค่ะ
จุดประสงค์ในการตั้งห้อง Camfrog หรือว่า missladyboy ดอท คอม การตั้งเว็บตั้งอะไรพวกนี้คือเพื่ออะไร
เพื่อให้สังคมสาวประเภทสองกว้างขึ้นแค่นี้เองง่ายๆเป็นสื่ออีกสื่อหนึ่งของสาวประเภทสอง
ค่ะ อ่ะแล้วพี่ออฟคิดว่าสิ่งที่เราทำไปได้ผลกลับมาบ้างไหม
ได้ผลหนึ่งกระเทยได้เจอกันมากขึ้นได้แชร์ได้ดีเกินคาดอย่างเช่นเรารวมตัวไปทำกิจกรรมดีๆอะไรเงี้ย
ดีเกินคาดเลยล่ะ ดีเกินคาดจริง
อย่างเช่นช่วยคนน้ำท่วม
ใช่อย่างน้อยๆเมื่อก่อนวงการประกวดกระเทยกว่าเราจะรู้ข่าวเนี่ยกระเทยก็
ใช่
มันนาน
จะปิดปิดกัน
ไม่ได้บอกกันเพราะกันซีกันอีนั่นต้องมาประกวดอีนี่สวย
คนนี้ใช่ตอนนี้ออฟต้องขอขอบคุณนะคะศูนย์ข่าวทั่วประเทศของ missladyboy ดอท คอมแล้วก็
อ๋อมีศูนย์ข่าวทั่วประเทศด้วย
ยังเปิดรับอยู
ชอบตรงนี้ชอบตร่งนี้มีศูนย์ข่าวทั่วประเทศอยู่ตรงนี้นะ
มีคุณกบจากเชียงใหม่คุณต้นสุโขทัยคุณอาร์ตอุตรดิตถ์แล้วก็น้องจอร์จจากภูเก็ต
ค่ะ
อืม
ตามหัวเมืองใหญ่ๆเรามีหมด
คือเขาก็ช่วยเราในเรื่องของการนำข่าวสาร
ถ่ายรูปมีข่าวมีอะไรมาบอกเนี่ยต้องขอบคุณมากๆจริงๆ
อย่างอย่างตัวน้องเฟียสเองเนี่ยขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็เพราะ
นะคะ
missladyboy ดอท คอมส่วนหนึ่งจริงๆ
โอ้โห
เออนะเป๊ะวินี่ฉีดยานี่
เพราะว่า ในในในเว็บเนี่ยมีมีทั้งเอ่อห้องห้องที่เราพูดถึงเรื่องความสวยความงาม เรื่องศัลยกรรม
เออ แล้วศัลยกรรม
เรื่องการแต่งตัวหรืออะไรเงี้ยซึ่งน้องเฟียสเนี่ยตอนแรกไม่ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพราะว่าไม่มีเพื่อนเป็นกระเทยเลย แล้วก็ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะแต่งหญิง
ตายจริงหรือยะไม่มีเพื่อนเป็นกระเทยฉ่ำขนาดนี้นะอ่ะอยากพี่ออฟฝากอะไรกับผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ใช่
ก็จะฝากไว้ว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยกย่องพวกเราว่าเป็น
ค่ะ
คนเหนือมนุษย์
ค่ะ
ไม่ต้องมามองว่าพวกเราเป็นพวกเลอเลิศทำผมคุณสวยกว่าผู้หญิงอะไรมองแค่ว่าพวกเราทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
เป็นคน
เทียบเท่า
เป็นคนเหมือนเรา
แค่นั้นเองเราไม่ได้ขออะไร
ใช่
ทั่วไป
มองแค่ว่าเราก็คือคน
ขอความเป็นคน
แค่นั้นเองว่าผู้หญิงก็มีดีและไม่ดีกระเทยก็เหมือนพวกคุณทุกคนไม่แตกต่าง
ก็คือว่า
ไม่ต้องขอให้ไม่ต้องยกย่องพวกเราให้เลอเลิศว่าเป็นอันดับหนึ่งสุดยอดเป็น
ค่ะ
เออ
ไม่ต้อง
ก็คือว่าให้
ขอแค่
มองแค่พวกเราเป็นคน
ความเท่าเทียมกัน
ขอความเท่าเทียมกันบ้างก็พอแล้วใช่ไหมคะ
ขอพูดอย่างหนึ่งได้ไหมเป็นเรื่องที่พูดแล้วอยากจะร้องไห้มาก
ได้ อะไรคะห้ามร้องนะหนูอาย
จะบอกว่าขอบคุณคุณติ๋มทีวีพูมากนะคะเพราะว่าออฟมีความรู้สึกว่าพี่ติ๋มเนี่ยเป็นคนที่เปิดโลกแล้วก็ให้โอกาสกับสาวประเภทสองอย่างแท้จริงไงออฟขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เออ ขอบคุณค่ะพี่ออฟ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณมา
นะคะ
ะ
ก
เออยังไงก็ขอขอบคุณพี่ออฟ
เพราะว่าสาวประเภทสองทุกๆคนนี่ได้โอกาสจากคุณ
ขอขอบคุณทุกคนใช่
ขอบคุณค่ะ
ติ๋มเยอะมาก
เพราะว่า คนเราเนี่ยทำงานอะไรก็ตามหนูว่านะต้องมีโอกาสจากสังคม
อยากให้ทุกๆคนหลายๆบริษัทหลายองค์กรมีวิสัยทัศน์ที่ดีกับสาวประเภทสองแบบนี้
ใช่นะโอ้ยฟังแล้วก็ชื่นใจนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะพักชมแฟชั่นโชว์สักครู่เดียวนะคะกลับมาช่วงหน้าเปิดรับสายโฟนอินค่ะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ